สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ พอดี ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับช่วง หน้าหนาวคนก็จะไปเที่ยวภาคเหนือกันเยอะ พอดีตาต้าก็เลย มีความรู้สึกเก่าๆที่เคยไปเที่ยวที่ ภาคเหนือมาก็อยากจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ไปเที่ยวภาคเหนือ สวยงามแค่ไหนนะครับ คลิป ที่ตาต้าพาเที่ยวไปตอนนั้นก็ รู้สึกจะ7 ปีที่แล้วนะครับ7 ปีที่แล้วนี่ไปเที่ยว แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ไปเที่ยวหลายที่ แต่พอดีไปค้นภาพเก่าๆได้จะเป็นภาพของ ที่ไปเที่ยว จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ตาต้าไปตอนช่วงหน้าหนาวช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะเดือนพฤศจิกา ผ่านรู้สึกจะผ่านมา7 ปีแล้วนะครับก็ยังประทับใจอยู่ก็คือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่วนอุทยานดอกบัวตองนะครับก็คือไปครั้งแรกเนี่ย ประทับใจมากที่รถ วิ่งขึ้นไปบนภูเขาที่เรามองเห็นบรรยากาศดอกบัวตองบานที่เหลืองอร่าม เหลืองอร่ามทั่วภูเขาเลยครับทั้งภูเขาเลยเหลืองอร่ามมากเลยแบบแทบจะโอ้ my god เลยครับเพราะว่า ประทับใจมากๆว่ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยดอกไม้ อะไรมันจะเหลืองอร่ามงามตาแบบ ทั้งภูเขาได้ขนาดนี้อันนี้มันเมืองสวรรค์ชัดๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบอกนิดนึงบางท่านอาจจะไม่รู้จักดอกบัวตองนะครับว่าเป็นยังไงดอกบัวตองนี้ก็คือ เปรียบเทียบก็คือเหมือนคล้ายๆดอกทานตะวันนะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ว่า ดอกบัวตองนี่จะเป็นดอก ขนาดเล็กกว่าดอกทานตะวันแค่นั้นเองแต่รูปร่างก็จะคล้ายๆกันแต่พอเราเห็นแบบว่า เหลืองอร่ามงามตาทั้งภูเขาเนี่ย มันสวรรค์ชัดๆอ่ะคิดในใจว่าโอ้ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ทำไมมัน สวยอลังการมากขนาดนี้ก็ขออยากจะแนะนำให้ทุกท่านไปชมดูเพราะว่า1 ปีก็จะมีแค่ครั้งเดียวนะครับที่ดอยแม่อูคอเนาะ ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปนะครับดอกบัวตองนี้ จะบานช่วงหน้าหนาวแค่ช่วงเดือนพฤศจิกากับธันวานะครับท่านใดที่อยากจะไปก็เลย อยากจะแนะนำเพราะว่าช่วงนี้ก็ ต้นเดือนพฤศจิกาพอดีท่านใดอยากจะวางแผนที่จะไปเที่ยวไปชมดอกบัวตองก็สามารถไปชมได้ในตอนนี้เพราะว่า เนี่ยกำลังเริ่มบานแล้ว กำลังเริ่มบานกำลังเริ่มสวยแล้วก็ได้ไปสัมผัสอากาศหนาวตอนที่ตาต้าไปตอนนั้นก็หลังจากที่ไปชมดอกบัวตองเสร็จแล้ว ก็จะลงมาข้างล่างก็เป็นภูเขานั่นแหละแต่ว่าลงมาจะเป็นร้านขายพวก ผลไม้รากไม้หรืออะไรที่ ชาวเขาที่เขาอยู่บริเวณนั้นอ่ะเขาปลูกตรงนั้นเลยนะ พอเขาขายมันจะมีพวกแครอทพวกอะไรต่างๆพวกแครอทพวกส้มพวกมันพวกเผือกพวกอะไรเยอะแยะเลยนะที่เป็นที่ชาวเขาเขาปลูกที่นั่นอ่ะแล้วพอสมมติว่าที่แผงเขาจะวางข้างถนนเลยนะเป็นแผงเป็นไม้วางข้างถนนเลยทีนี้ พอสินค้าที่เขาขายมันหมดใช่ไหมเขาก็วิ่งลงไป จากภูเขาลงไปบนไร่เขาอะซึ่งเรามองเห็นอะ ขึ้นไปตัดมาสดๆให้เราเลยอะจะมีพวกแครอทพวกอะไรต่างๆนี่เขาบอกรอแป๊บนึงนะเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ลงไปตัดให้เราส่วนอาหารการกินก็บริเวณนั้นจะเป็นเหมือนเป็น อยู่บนภูเขาแหละแต่ว่าจะมองเห็นเป็นวิวลงไปก็คือเป็นวิวข้างล่างเป็นป่าเป็นไร่เป็นอะไรประมาณนี้เป็นป่า ที่ลงไปข้างล่างอ่ะเหมือนเราอยู่ บนภูผาอะไรประมาณนี้ บรรยากาศตอนนั้นที่ตาต้าพาเที่ยวไปก็ อากาศรู้สึกเย็นสบายนะคือพอเราหายใจเข้าไปใช่ไหมมันมีความรู้สึกว่าหายใจได้เต็มปอดแล้วเหมือนมีอะไรสักอย่างที่แบบว่า เขาน่าจะเรียกว่าโอโซนนะ พอหายใจเข้าไปปุ๊บแล้วฟืดเข้ามามันทำให้เราแบบสดชื่นน่ะนี่แหละน่าจะเป็นคำว่าโอโซนแล้ว ก็จะไปนั่งนะไปนั่งทานก็จะมีเป็นร้านอาหารไปนั่งทาน เขาก็จะจัดให้เรานั่งเป็นคล้ายๆว่าบริเวณที่เป็นร้านอาหารอาจจะเป็น ปูเสื่อแล้วก็มีโต๊ะมาให้เรานั่งเราก็นั่งเสร็จ อาหารที่ตาต้าสั่งวันนั้นรู้สึกจะเป็น ข้าวไข่เจียวมั้งแต่ก็อร่อยดีนะ ได้บรรยากาศดีแต่ก็คือใส่เสื้อผ้าแบบหนาวๆเพราะว่าอากาศมันก็เย็นๆพอสมควรอากาศเย็นพอสมควร ก็แนะนำให้ไปเพราะว่าบรรยากาศดีมากท่านใดยังไม่เคยไปก็อยากจะแนะนำให้ไปเพราะว่าอันนี้ไปมาแล้ว7 ปีก็ยังประทับใจอยู่ สวยมากๆก็คือเป็น Amazing ได้เลยก็คือแนะนำไปไม่ผิดหวังก็คือ ทุ่งดอกบัวตองบานเนาะที่ดอยแม่อูคอเนาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวมีที่ดีๆใหม่ๆที่ดีๆที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะ มีเจอรูปภาพหลายรูปอยู่ที่แบบว่าเป็นภาพประทับใจที่แบบว่าไปเที่ยวที่ต่างๆอ่ะเดี๋ยวตาต้าก็จะทยอยลงให้ทุกท่านดูว่าเป็นยังไงมาบ้างมีทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับเพราะว่าตาต้าไป ก็ถามว่าไปเที่ยวมาเยอะไหมก็ไปเที่ยวมาเยอะเหมือนกัน มีทั้งในประเทศและนอกประเทศและต่างประเทศแต่ส่วนมากแต่ก่อนนี่ตาต้ายังไม่ได้ทำ YouTube ก็ เลย ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ส่วนมากจะถ่ายเป็นรูปภาพเดี๋ยวก็จะทยอยเอารูปภาพเก่าๆมาอธิบายให้ทุกท่านได้ดู ไปเที่ยวมาหลายที่แล้ว เสียดายตอนนั้นน่าจะถ่ายเป็นวิดีโอไว้เนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราจะทำ YouTube ไงเราไม่คิดว่าจะทำ YouTube เราก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ไปดูภาพเก่าๆก็จะเป็นรูปภาพซะส่วนมาก ก็เดี๋ยวจะเอามานำเสนอทุกท่านเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปตาต้ามาโดยตลอด ท่านใดยังไม่กดติดตามก็ ขอกดติดตามไปด้วยนะครับเพราะว่า นี่ก็ทำมานานแล้วนะก็ทำมาได้หลายเดือนแล้ว ก็อยากจะให้มีคนติดตามเพราะว่า จะได้ ดูคลิปใหม่ๆที่ตาต้าจะลงให้ดู แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านขอให้ท่านมีความสุขมากๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ